ทุกคนคะ ตอนนี้พวกเรากำลังขับรถเคลื่อนออกจากมาลายไทยบีชนะคะ ขอเชิญชมวิวตามท้องถนนนะคะทุกคน ค่ะ ตอนนี้กำลังขับรถอยู่ที่ถนนเลียบหาดมาลายไทยจ้า ชมวิวตามท้องถนนระหว่างหาดแล้วก็ฝั่งตรงข้ามสวยมากๆเลยจ้า
There's a small cafe or restaurant.
ทุกคนคะ ขอเชิญชมวิวจ้า หาดมาลายไทยจ้าฝั่งตรงข้ามนี่ก็จะเป็นหมู่บ้านนะคะ บ้านสวยๆ ราคาแพงๆเลยล่ะ อากาศดีๆ ใครๆก็มาทะเลจ้า มาปิกนิก มาว่ายน้ำ นี่มีร้านค้า ร้านไอศครีมขายดีมากๆ ด้านนี้ Your sister? Sister, you wanna see her? อากาศดีมากจ้า หาดมาลายไทย ขอบคุณจ้า โอ้ว้าว น้องบิวดูเขากำลังโดดน้ำด้วยสิ ไปโดดน้ำมาเข้าปะนู่นเห็นไหม
เออ มันน่าสนุกเนอะ
เออ
ทำไมไม่มาผม
โอเค เราก็เคลื่อนรถไปเรื่อยๆ วิวหาดมาลายไทย สวัสดีจ้า ทุกคนขอเชิญชมวิวที่หาดมาลายไทย หมู่บ้านหาดมาลายไทยจ้ะ สวยงามมากจ้ะ เป็นเนิน มีต้นไม้แบบเขียวชอุ่มตามริมหาดนะจ๊ะภูมิประเทศก็เนินสูงต่ำทำให้ดูสวยงามอีกแบบหนึ่งจ้า ขอบคุณจ้า
มันเป็นหมู่บ้านมาลายชายไม่ใช่เหรอ
เออหมู่บ้านหาดนั่นแหละ
ไม่ใช่
เขตพื้นที่มาลายไทยก็เชิงหาดหมู่บ้านมาลายก็ชื่อเหมือนกัน
ไม่ใช่แต่เถียง
เออเถียงอะไรชนะรถเที่ยวก็ต้องเถียงก็ต้องเห็นอย่างชนะเอา สวัสดีจ้าพี่น้อง ขอเชิญชมวิวความงามของหมู่บ้านแถวหาดมาลายไทยจ้า คือหมู่บ้านเนี่ยถนนหนทางน่ะทำดีดีสวยสะอาดน่าอยู่จ้ะ นี่ก็เป็น gasoline station ขอบคุณจ้า ถ่ายให้ชมบรรยากาศจ้ะตามท้องถนน การเป็นอยู่ของประชาชนที่อยู่ที่แถวหาดมาลายไทย มีต้นไม้เยอะจ้ะ บรรยากาศเป็นธรรมชาติมากๆโอบล้อมด้วยธรรมชาติ ทั้งภูเขา ทะเล ต้นไม้ ทุกคนน่าอยู่มากๆเลยจ้า แถวมาลายไทยจ้ะ